ครับผมชื่อนายกิรดิต หิรัญยศิรินะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท MTS Refinery and Manufacturing ครับ ครับบริษัท MTS Refinery and Manufacturing นะครับ เป็นโรงงานที่ผลิตทองคำรูปพรรณครบวงจรนะครับ มีตั้งแต่ทองคำรูปพรรณทองคำแท่งครับ แล้วก็ยังมีส่วนของการสกัดก็คือการรับเศษของทองคำทั่วประเทศเนี่ยมาหลอมเพื่อให้ได้ความบริสุทธิ์ 99.99% ครับ ครับบริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนากระบวนการนะครับ เพื่อให้สร้างความมั่นใจให้กับสินค้าและบริการของทองคำที่ผลิตจากโรงงาน MTS Refinery Manufacturing นะครับ เรื่องที่ 2 คือเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ ให้ทราบว่าธุรกิจครอบครัวของเราที่มีอยู่เนี่ยสามารถเติบโตให้ยั่งยืนได้ครับผม ครับบริษัทต้องการที่จะนำความรู้นะครับและคำแนะนำต่างๆ จากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เพื่อเอามาประยุกต์ใช้กับองค์กรให้ได้ตามความต้องการจริงๆครับ เรื่องที่ 2 ก็คือบริษัทต้องการที่จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน ให้บริษัทของเรามีความแข็งแรงและยั่งยืนนะครับ เรื่องสุดท้ายบริษัทมีความต้องการที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ครับผม ผู้นำของเราที่นี่นะครับมีความมุ่งมั่นและมุ่งเน้นที่จะผลิตสินค้าทองคำรูปพรรณและบริการในการสกัดครบวงจรเนี่ยเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าสูงสุดนะครับ โดยทางผู้นำเองเนี่ยและทางผมเนี่ยมีการจัดหาสนับสนุนทรัพยากรด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากรนะครับในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และยังมีการจัดการกับสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ทางเราเองและทางพนักงานเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะพัฒนา เอาความถูกและความผิดเนี่ยมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด สุดท้ายเองเนี่ยบริษัทยังมีโครงการทำ CSR นะครับโดยการให้ทุนการศึกษากับนักเรียนในด้านของสาขาทองคำรูปพรรณกว่า 23 คนนะครับและยังมีการจัดการสิ่งแวดล้อม ทั้งด้านบำบัดอากาศและบำบัดน้ำเสียนะครับ เพื่อให้ทางบริเวณรอบๆเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าโรงงานของที่นี่เป็นโรงงานสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานตามสากลครับ ครับเนื่องจากโรงงานของเราเป็นต้นน้ำของห่วงโซ่อุปทานนะครับจึงมีความจำเป็นมากที่โรงงานเราต้องเปิดให้บริการตลอดในช่วงเวลาที่โควิดนี้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยบริษัท ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ความรู้และการปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยจากช่วงโควิดนะครับแล้วก็โรคร้ายแรงหนึ่งเช่นมีการให้เจลแอลกอฮอล์นะครับมีการเว้นระยะห่างในการทำงานต่างๆนะครับสองเนี่ยเรามีการพัฒนากระบวนการผลิตต่างๆเพื่อให้ ตอบสนองกับความต้องการลูกค้าได้รวดเร็วขึ้นนะครับสุดท้ายเองเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงขั้นตอนการผลิตต่างๆนะครับเพื่อให้พนักงานเราเนี่ยมีการเว้นระยะห่างนะครับมีการทำงานโดยใส่หน้ากากมากขึ้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพนักงานเราเองก็ปลอดภัยจากโควิดสินค้าเราเองก็ไม่มีการเพิ่มผลของโควิดนะครับ